สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้วันที่ แปด เมษายน สองห้าห้าสี่ นางสมทรงพันเจริญวรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้จัดงานวันผู้สูงอายุขึ้นณหอประชุม สนามกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยเชิญ ผู้สูงอายุทุกๆอำเภอจำนวนหลายพันคนมาร่วมงานรดน้ำดำหัว
พระนครศรีอยุธยาทั้ง สิบหก อำเภอ นะครับวันนี้นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เห็นรอยยิ้มนะครับของผู้สูงอายุทุกท่านนะครับเรามาเพาะเพลงกันที่บริเวณหอประชุมสนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเนื่องในวันผู้สูงอายุแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่จริงแล้วนะครับวันที่ สิบสาม นั้นจะเป็นวันผู้สูงอายุนะครับแต่เนื่อง หลังจากท่านได้กราบพระสามหนแล้วนั่นคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ท่านจะยืนตรงนะครับแล้วก็ทำความเคารพนะครับธงชาติทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ของ
พิธีเปิดงานในวันนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้ตระหนักถึงความเป็นปูชนียบุคคลของผู้สูงอายุ จึงได้ดำเนินการจัดงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติ มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปัจจุบัน ซึ่งในการสร้างความตระหนักในคุณค่าของผู้สูงอายุ สาม เพื่อร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทย
ยืนยาวนานนะคะอ่าเป็นแต่เป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลานและ ผู้อยู่ใกล้ชิดโดยเฉพาะตัวดิฉันด้วยนะคะให้มีแต่สิ่งสดชื่นตลอดไปนะคะดิฉันก็ขอ อ่า ขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเปิดงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ บัดนี้นะคะขอสวัสดีค่ะ เป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติ และได้เลือกให้ ดอกลำดวน เป็น สัญลักษณ์ของผู้สูงอายุ พวกเราคงจะทราบดีว่าผู้สูงอายุคือ
ลืมทานข้าว นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะแอร์ก็จะเปิดพวกเราจะเป็นอะไรกัน ก็เป็นลมกันเอง
ครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นเปรียบเสมือนกับปิดทองหลังพระนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านนายกสมทรงพันธ์เจริญวรกุลรองนายกทั้งสองท่านนะครับไม่ว่าเป็นท่านสมชายสุวิบายนะครับแล้วก็ท่านชาตรีอยู่ประเสริฐนะครับ
ยา ท่านนายกสมทรงพันธ์เจริญวรกุลนะครับซึ่งเป็นที่รักของชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราปรบมือให้เกียรติท่านนายกสมทรงพันธ์เจริญวรกุลนะครับ ท่านรองชาตรีอยู่ประเสริฐนะครับความจริงท่านก็อยากขึ้นขึ้นมาพูด แต่อาวุโสท่านอายุน้อยกว่าผม
ท่านคุณพ่อคุณแม่นะครับผู้สูงอายุ ทั้ง สิบหก อำเภอทุกท่านนะครับก็ เอ่อเป็นเป็นคิวโดดนะฮะตัวจริงไม่ได้ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนนะครับก็ ก็ดีใจนะฮะวันนี้เมื่อเช้าก็อาจจะมาช้าไปนิดนึงเมื่อเช้าไปร่วมงาน วันเกิดท่านอาจารย์ที่วัดบึงศิลวันที่ท่าเรือนะครับก็มีการทำบุญใส่บาตรพระสองร้อยรูปนะครับก็ ก็ถือว่าเป็น วันดีอีกวันหนึ่งนะฮะวันนี้เป็นวันผู้ผู้สูงอายุแห่งชาติของประเทศเรานะครับเมื่อการ
ถ้าเพลงอีแซวในจังหวะเร็วแล้วเสียงก็จะก้องก้องเดี๋ยวพ่อแม่จะฟังไม่ค่อยถนัดเพราะว่าสถานที่เป็นรูปร่างนี้เสียงมันก็เลยจะสะท้อนหน่อย ก็ถ้าหากว่า ร้องไม่ถูกใจอย่างไรก็ โปรดประทานรางวัลเออ เออง่วงง่วงพูดอยู่พูดอยู่ อาจจะร้องก่อนละสาวๆร้องก่อนเลยนะคะ สาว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 รุ่นเดียวกับท่านนายก รู้สึกจะพศเดียวเดียวหรือจะเป็นพี่นายกสักปีสองปี
สาวรุ่น
ช่อ ลำไย เออ ใบ จะปลี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดมาบันดาลดลให้ท่านทุกคนโชคดี
วันนี้เราได้รับเกียรติจากสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหลายท่านนะครับและงานนี้นะครับเกิดขึ้นได้นะครับเนื่องจากว่าท่าน นะครับลาดหลวงอยู่ใกล้กับกรุงเทพมหานครนะครับอย่างนี้ใครก็ ราชการใหญ่จะไป ท่านก็เห็นความสำคัญของแม่ ไม่ว่าจะเป็นวันพ่อ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จัดงานวันพ่อนะครับต่อไปนะครับเรียนเชิญอำเภอบ้านแพร่ครับอำเภอบ้านแพร่ครับติดตามด้วยบางมหันนะครับบ้าน ครับขอบคุณมากนะครับตัวแทนยอดเยี่ยมจริงๆอำเภอต่อไปนะครับบางไทรครับติดตามด้วยลาดหลวงบางรอยนะครับบางไทรครับขอตัวแทนครับ บางไทรอย่าให้แพ้บางซ้าย มาแล้วบางไทรในงานสมดุลนะครับแล้วก็อำเภอแสดงความรู้สึกนะครับให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ
กิจกรรมในเรื่องอย่างไรบ้างในส่วนของตรงนี้นะครับก็ก็กราบเรียนพ่อแม่พี่น้อง <coughs> คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านว่า ก็เป็นภาระ
เกียรติทุกท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านสมทรงพันเจริญวรกุลนะครับก็มีความประทับใจเป็นอย่างยิ่งนะครับผมเกษียณอายุมาแล้วมาทุกปีครับมาทุกปีนะฮะแล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งครับ อยากจะให้ท่านนายกเป็นนายกของเราตลอดไปนะครับขอขอบคุณมากครับ
ยานะครับผมพันเอกประหยัดเทพแจ่มใจ ประธานสาขาสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยและประธานคลังปัญญาผู้สูงอายุจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมในงานในวันนี้นะครับและก็ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับที่ได้กรุณาให้การจัดงานในวันนี้นะครับเขาก็คิดว่าท่านคงจะให้การสนับสนุนการจัดงานเช่นนี้ตลอดไปซึ่งทางรัฐบาลก็กำหนดไว้วันที่สิบสามเป็นวันผู้สูงอายุนะครับและวันที่สี่เป็นวันครอบครัวแต่วันนี้ก็เนื่องจากเราก็ติดงานอะไรต่างๆก็เลยมาจัดในวันนี้ซึ่งที่จริงแล้ววันที่สิบสามนะครับก็หวังว่าท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดของเราก็คงจะให้การสนับสนุนของเราตลอดไปถ้าพวกเราเห็นด้วยก่อนนะปรบมือขอบพระคุณท่านอีกท่านนะครับ
ด้วย นะครับ คุณแม่สมใจอบตสวนอุ่น นะครับพระนครศรีอยุธยาปิดท้ายด้วยคนหนึ่งนะครับอายุรุ่นราวคราวเดียวกับทุก
เอ่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมกับทีมงานของท่านทุกๆท่านเลยทีเดียวนะคะที่ร่วมแข่งขันนะคะท่านสมพงษ์พันธ์เจริญวรกุลนั้นท่านตระหนักอยู่เสมอท่านทำงานคนเดียวไม่ได้ไม่สำเร็จแน่นอนนะคะนอกจากทีมงานที่ดีแล้วก็
และอีกท่านหนึ่งนะครับเอ่อท่านเป็นผู้บังคับบัญชาของข้าราชการท่านกฤษณะเอี่ยมเสนนะครับเราจะให้ท่านเป็นปลัดอบตตลอดกาลนะครับถึงแม้เกษียณแล้วอบตก็จะหกสิบแล้วเราก็จะต่อให้ นะเพราะท่านทำง คณะผู้นำของเราก็เอ๊ะทำยังไงนะจะให้อากาศจากร้อนนั้นมันเย็นนะครับ
ไม่ใช่ถามว่าให้เท่าไหร่สจจะมาให้เท่าไหร่
จำไม่ได้ดิ
บอกมาเพราะจะมีคนเกทับ
เดี๋ยวตอนนี้สจอยู่โรงเรียนเกทับอยู่
เออบอกยอดมาสิ
ผู้สูงอายุนะครับเชิญครับท่านอัตพลละวัฒนา ท่านประตูใจกุศลท่านสุรเดชท่าน ทวีศักดิ์ท่านวรศักดิ์นะครับเดี๋ยวสจหนึ่ง ต้องให้ตรงใจเป๊ะเลย นะครับ พอบ่ายก็มาทางขวาไม่ได้หยุด เดี๋ยวตอนเย็นจะไปทางซ้ายต่อไม่ได้หยุดไปทำงานทางขวานะครับส่งน้ำพระแล้วก็ รดน้ำขอพร ท่านสจสมศักดิ์ทองดีเข้มนะครับที่ลูกชายผมจากอำเภอบางปะหันครับแต่นี่เจ้าของเพลงไอ้หนุ่มเมืองเพชรไอ้หนุ่มเมืองเพชร รักเธอเว้นใจ นะครับนี่แหละครับเจ้าของเพลงไอ้หนุ่มเมืองเพชรนะครับ
ชรินทร์ชัย สำเภาคล้ายมีศิลป์ถ่ายภาพ สื่อชุมชนแห่งชาติรายงาน